สบายดีเซไยสบายดีน้องจอยเดอ้อมือนีกับเป็นเสามือใหม่นะทุกคนเสาวันอังคารน้องจอยแมนมาหอดงานเป็นทีกับหอยแล้วผู้คนกับสีร้ายแน่นาะเพราะว่าลูกล้านสวยกันมือนีกับเป็นมือทีจะได้เอาพัใหญ่ลงหม่มลงเย็นแล้วตอนน้องจอย ตางต้นนอนแล้วก็กินทานเสียได้บ่มีคนถ่ายให้พี่น้องเลยบเรีไทยเห็นเลยหลังจากนั้นก็สีเดมีการอ่านประวัตินอทุกคนทางคณะผักหลัดเนาะอยู่ทางเมืองเพื่อนจิลงมาอ่านประวัติของพ่อหญ่ทุกคนกับพากันยืนเข้าหลบเพื่อนกบอ่านบ่โดนหนอกพี่น้องประมาณสั้วนาทีน่ะจะประมาณนั่นเนาะ เ้าก็มาอ่านประวัติตอนนี้มันอ่านแล้วเลยด้วยพี่น้องตอนอ่านเตะแทนแม่น้องจอ้อยบเดทายเพราะว่ายืนอยู่นะแล้วก็บูการ์ท้ายเนี่ยตอนนั้นแต่พอมีคนห่วงบอกว่าท้ายฮู้บทายฮู้บทายฮู้บไปมันแกก็เลยทายซะแต่ก็บ,บ่ได้ฮู้บดอกพี่น้องได้เป็นวิดีโอมัวๆเลยตอนนี้นั่นก็แม่นทางคณะผักเมืองเนาะเพิ่งกําลังจุดทูบบอกดวงวิญญาณ จากทางคณะผักเมืองและคณะบ้านเนาะได้จุดถูปเป็นทีกัมหอยน้องเจยกันเลยได้เอิญพ่อใหญ่มาทายรูปเนาะทุกคนแล้วก็ได้ล่มกันเล็กๆหน่อย,อยกระโบลิกหน่อยและไล่สิ่งไล่อย่างหายกำลังใจเพิ่นเนาะพอเพิ่นสูญเสียน้องไปทั้งสามคนแล้วน้พี่น้องพ่อใหญ่นีสิเป็นไอ้ก๊กหมดด่เนะทุกคนทางพ่อใหญ่น้องเจยเพิินจะมีกันอยู่สี่คน ก็จะมีพ่อใหญ่นี่ที่คนหนังอยู่นี่เป็นผู้กกแล้วพ่อใหญ่น้องจอยจะเป็นคนที่สองแล้วพ่อใหญ่ที่เซียนนีเพิ่นจะเป็นคนที่สามและเพิ่นจะมีน้องหลายผู้น,นึงนี่ก็จะเป็นพ่วงลีและกพัดลมเนาะที่ทางขณะเมืองและกาขณะหน่วยบ้านเพิ่นได้มอบให้กาได้ร่วมกันเนาะทุกคนให้ยกำลังใจพ่อใหญ่เ,เพินน่นให้เพิ่นเข้มแข็งเพราอเพิ่นได้สูญเสียน้องทั้งสามไปแล้วเฮากา็ เพิ่นเข็มแข้งละพี่น้องการน้องเจ้ากัแอบ,บสงสารเพิ่นเนอ,อยากหายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ห้เพิ่นเห็นน้ำตาดอกภาพในงานเนาะทุกคนกาสิเห็นว่าผู้คนนี้มากันหล่เนาะลูกหลานมาซ่อยกันแล้วพอแต่เฮาได้ถ่าย้ยหนึ่งก็มีทางงีนห้องว่า มาเด้อกินข่าวาสันกินเข่ากับแกงน้ไมันหอกันยา่างมาหาเพื่อนเอากล่องมาทางนี้นะมากินเขาน้ำกันนี่วาสันมีขวามูเนาะกับแกงนอไม้เพื่อนกะสิกินอยู่นี่เลยนี่กะสิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะทุกคนที่เพื่อนหับเครื่องโมของทานละกันนี่ขันยังต่างต่างๆนแหละที่เกี่ยวกับเบียกผู้เฒ่าเพื่อนกะสิประจําอยู่นี้พานีห้องแล้วเนาะพี่น้องเขากะ มีผ้าในห้องอีกเข้าก็สิไปเจอะเบิงเพ่นห้องกันกินเข่าน้องจอยน้องจอยบือยากโหน้องจอยกินมาแล้วน้องจอยว่าสิน่ะน้องจอยกินมาแล้วก็เลยบือยากเพ <c oughs> ้นเพนกินก็เป็นตาแสบเนาะทุกคนตอนมาพักนี่หิวเข่าเลย <c oughs> ตอนน้นบ่หิวอหลีบ่อยาก <c oughs> มันกะจะลมน้ำแล้วกถทำหลายสิ่งหลายอย่างอะไรพี่น้อง ทาถูกซุกเนา,เาะเพราะว่าเพื่อสิพอกัน,น,นกพี่น้องมมเลยพี่น้องเป็นการเป็นงานอย่างพอกันเพื่อสิเห็นกันก็มีรายงานละพี่น้องมีทางงานขาวดำมีทางงานเฮือนดองงานบุญดอกแต่นี่มาพอกันในงานนี่เนาะกับบววกันกระทำไถ่กันเพราะว่าเพื่อสิพอกันหอมบานไกลพี่น้องถ้าบ่มีอยากจาเป็นอิรีกับบัเด้กคอยมาหากันนี่แหละเข้าว่าจ็กสิว่าจากไหนเนาะ <c oughs> พี่น้องเนาะพี่พอกันแล้วก็ทามไทยกันอาหารกับเขาก็ับ่มี่้ายเราพี่น้องมีขัวมูแล้วก็แกงน่อไใหม่แต่อาหารบานเฮาทำเลปินมาทางนี่กะยังล่มกันอยู่เนาะทุกคนก็าจะมีพ่อยญยแล้วก็มีล่าสามมณเนาะแล้วก็มีแม่ล่มกัน ร่มกันจ็คเลืองพปสังไรเรื่องอยู่ดอก่อยเห็นผู้เฒ่าร่มกันน้องพี่น้องบาดนี้เดี๋ยน้องจอยกะสีไปหาเกี่ยมเครื่องน้องพี่น้องเผื่อบวชเป็นแม่ค้าวต่ตอนนี้กะหอยเวลาแล้วบวชเขาแล้วละเด้อหรือว่าบวชเป็นแม่ซีน้องภาษาบ้านน้องจอยถ่ายอยู่ทางไทยน้องจอยได้ยินพูนว่าเอินว่าบวชนาไฟ อยู่ทำงานงอ้องเจอนว่าเมค้าแมซี่เนาะเอือนกันง่ายเพราะว่าเอือนมาแต่ดุนแล้วพี่น้องจะเอิอนแบบนี้ก็มีแต่ลูกแต่ล้านเนาะพี่น้องบวชน้ำพอใหญ่ก็ได้ตอนนี้แมนพวกเขายางามาถ่าอยู่สุดหมู่บ้านเนาะแมนจะบ่มีหลเดด้วยทุกคนยางมากใกล้เติบเพราะว่าอยู่กลางดอนอยู่กลางของเนาะสมื่อว่าบ,บ้่นดอนก็จะบ่มีหลดใหญ่เลยก็จะมีแต่หลดไทยเนาะ ใส่พอพิ่นสิใส่เหตุหน้าเด้พี่น้องแล้วก็ใส่แต่รหลดไถยถหลดใหญ่ใน่บมีเลยเพราะว่าบบสมามัถเอารถใหญ่ในขามคองม,มาได้เนาะเพราะว่ายังบบมีบักเถื่อแล้วก็จะใส่รหลดไทยเป็นลักทับแบบว่าเป็นห่างใหญ่ๆหญ่ว่าธรรมดากะรหลดจักกะมีอยู่พี่น้องกะโบ,บร,ร้ายดอกเพราะว่ามันเอาขามมายากเนาะอตอนนี้เรากำลัง เลื so ่อนซบเนี่น้องไปป่าาเพราะว่าขบวนมาหอดแล้วเขาก็อยากเข็นทางหลังหอดใช่ะโอ้ยยังอยู่อยู่แม่ค้องไก่เยอะโอ้ยโไก่บ่แม่โอ้สกี้นั่น แม่บันดอนน่ะทไปไหน้าไอ้เกหายอหองแล้วอยาอกไปไปไปา้าอโกนหมดัซื้อน้ำไปแล้วไปไปพอ่พอพ่อหาเพื่นเก็บอามวนสื้อ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 1kg 500 rupiah 1kg 500 rupiah 1kg เออเอาป่นหัวลงที่ตะเวนโต๊เนาะให้ในโต๊โอ้โหหงายหนากันี่น้องเว้ยเบี้ยนี่มาส่งเนาะ

cáp hết cho coi ô cái nào ơi đừng đi thốn xục áo đó ơi thằng quân thiệt chứ ครับ đi đâu đi đâu đi pha chai đâu không có ai đâu nào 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 đi đâu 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 đi คือบอเก็บไปเบินีตเน่อยจะอยู่จะสิอยู่้อมอะบ้างหียนะเู้แลมึงโซเดยมป็นเ็กะ สมุนกระถาและสมุนกระดกซี่แหล่เป็นงไงเลยจะห้องาอยู่ห้องฮายกเห็นว่าใส่ถุงมาหมดไงฮุกอ้าวม่ไหน่ใช่มม่ ไปมุใส่้เมื่อแล้วพี่น้องเมื่อแล้วเอาหมวงเอาหมวงมาเพราะว่าเอาหมวกมาใส่หัวดูแดดเด้เมื่อแล้วหลังจากแล้วเบิดตแล้วตอนลับมากอะบ,บ่ได้ถ่ายสับพี่น้องเลยมาแล้วก็มาซิกแล้วกัแล้วเลยแล้วก็มิดเอาไปถ่านี่ เจ้าขุนทาวาดบอกห้องขุนทานี่ได้ละจะมาทาวาดบอกล่ะอ๋อไม่เละมาทาวาดทุกคนเมือเม่อ,อแล้วเมื่อต่ดอนแหละพี่น้องเอ,อ้ยมันอ่นอนาะคือว่าทุกอย่างกับอัะนะจบสิ้นไปโดยดีเหมือหอดเวลาเนาะพี่น้องก็ต้องแย่งาย่งพเล่พี่น้องเลย มือเห็ดบุญแจกเขาสิได้มาใหม่บบนี้ยังหิวน้ำแเดี๋ยวนี้เมื่อจะได้กินน้ำขกขเลยแหลเมื่อก็ได้กินงัวจากของนี่เช้าราจังว่าจะามางที่หน้าคองบจัวชเผินผูจงัวอ้เร่า้ก่โอ้ยนอกของค่ะกิลี่ อยากโพสยุ่งจ้ะมันโซลัวมันบอได้ของมันชมมันแดดหน้าเราไปเศร้าห่มแดดพี่น้องเลยอย่างกับแม่เล่เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเฮากับบ้านน้องพี่น้องถ้าแม่นมีคนอยู่น้ำไม่ใหญ่กับบุคคลกั๊บโนม่ยเล่เนาะกระสีนอนอยู่กรสีนอนเป็นหมเขาละซาอาย่แต่บ่มีคนอยู่น้ำไม่ใหญ่ ก็เลยต้องกราบเนาะบาทนี้พี่น้งองเพราะว่าไม่ใหญ่อยู่ผู้เดียวก็อยู่กับแพนด้าแหละพี่เนาะแต่กับซ้ำแพนด้าเนาะข้างปัตตะกะตะมงหลายสิ่งหลายอย่างโอ้ยขึ้นมาบมมีเหือเมื่อ,อส่งบัดสิตะลันเต้หลุดเลยแนวนีน้ฮะ <laughs> <laughs> เอางใส่กระหานให้เก,ก็บจะได้ทำได้เจ้าขึ้นถ่านี้เอากับพัวทางไม้มาแล้วมาปีนฝั่งพู้ เมื่อนเมื่อนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปด้วยดีน้องพี่น้องผ่านไปเรียบโหล่แล้วเอามเดินทางกลับบา้านเดี๋ยววมปลอดภัยไปน้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายแล้วพอกันคลิปหน้าฮะ